ดีต้อนรับสู่channel DonnyXseed ครับ วันนี้เปิดคลิปกันมานอกบ้านแล้วโว้ยโว้ยวันนี้ฮะผมพาเพื่อนๆนะฮะมาที่ร้านอาหารร้านหนึ่งอยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพเลยนะครับ อยู่ติดรถไฟฟ้า บี ที เอส สนามเป้านะครับผมนี่ชื่อร้าน Bekku นะครับเป็นร้านที่มีโมเดลดราก้อนบอลหนึ่งตัวใหญ่ๆเลยนี่เห็นไหมนี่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 เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ นี่บรรยากาศหน้าร้าน ครับผมลงรถไฟฟ้า บี ที เอส มานี่ตรงนี้เลยลงมาเลยฮะเจอเลยที่เดินมาปุ๊บเจอปั๊บเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับไปกัน นี่ครับผมที่ร้านนี้ฮะเป็นร้านตำนานหมูทอดทงคัตสึนะครับผมจากญี่ปุ่นเลยนะแท้ๆเลยคนเยอะมากๆเลยบอกให้คำเดียวเลยไม่ได้โม้นะไม่ได้โม้เดี๋ยวเราไปดูอาหารกันดีกว่าว่าอาหารที่สั่งมาวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ นี่ฮะนี่มันคืองาขาวนะเดี๋ยวเรามาบดกันนี่บดได้ยินเสียงปะ นี่ฟัง โคตรหอมเลยอันนี้บอกให้คำเดียวว่าหอมมาก
หลังจากที่บดเสร็จนะครับผมก็นี่คือน้ำจิ้มของมันนะฮะเอาไว้เทใส่กับงาขาวที่บดเมื่อกี้นะครับหอมฉุยเลยครับ นี่คือเครื่องเคียงนะครับเขาเสิร์ฟมาให้พร้อมกับหมูทอดทงคัตสึครับ พร้อมเครื่องเคียงทั้งหมดห้าอย่างครับมีอะไรบ้างก็ลองดูเอานะฮะมันบอกไม่ถูกเหมือนกัน มาแล้วครับผมนี่คือหมูทอดทงคัตสึฮะที่เด็ดของร้านนี้นะฮะกรอบนอกนุ่มในมากๆเลยนะมาพร้อมข้าวสวยฮะขาวๆร้อนๆเลยนะครับและพร้อมเครื่องเคียงฮะทั้งหมดห้าอย่างรวมทั้งซุปมิโซะร้อนๆให้เราซดกันอย่างชื่นใจครับชุดนี้ทั้งหมดสามร้อยบาทครับกินอาหารให้ถูกหลักครับถ้าอกหักจะแข็งแรงเกี่ยวไหมเนี่ยและที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะอันนี้ขอแนะนำส่วนตัวครับลูกชิ้นปลาทอดนะอร่อยมากๆเลยครับผมรวมถึงเกี๊ยวซ่าของทางร้านนะฮะเนื้อแน่นๆนะฮะไม่อมน้ำมันเลยนะครับกินแล้วอร่อยอร่อยเลยนะ อาหารหากไม่กินมันจะเน่าเรื่องเก่าหากไม่เล่าเดี๋ยวจะลืมนะ <laughs> ภายในร้านนะฮะจะตกแต่งด้วยโปสเตอร์เกม Dragonball นะฮะแล้วก็มีการวาดภาพบนผนังครับเป็นลายมังกรนะครับแล้วก็เป็นอาหารกับพวก Dragonball นะครับผมโอ้สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ฮะเรามาลองชิมหมูทอดกันดีกว่า เออเห็นแล้วหิวปะล่ะ ว้าว อร่อยแล้วเนี่ย อื้อฮือ นี่ครับผมนี่คือพุดดิ้งฮะอยู่ในชุดสามร้อยบาทนะช่วงนี้เขาให้ฟรีหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่สามร้อยบาทนี้ได้ฟรีครับผมนี่คือรูปภาพของเจ้าของร้านนะฮะจากทงคัตสึฮะหมูทอดแสนอร่อยของทางร้านนี้ครับเป็นสูตรจากญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับ ภายในร้านยังมีตู้คีบตุ๊กตาให้คีบกันนะฮะใครสนใจอยากคีบหรืออยากโชว์ก็ลองมาคีบดูได้นะครับ มาถึงเมนูนะครับผมก็ลองดูกันเองนะฮะว่ามีเมนูไหนบ้างนะครับเปิดให้ดูทีละอันเลยนะอ่าดูครับมีอาหารหลากหลายฮะนี่ฮะมีเป็นชุดครับชุดเซตของเขานะฮะน่าสนใจจริงๆเลยครับใครสนใจใครชอบนะมาได้เลย ร้านนี้เปิดเป็นสองช่วงเวลาฮะช่วงเช้า สิบเอ็ดโมงถึง สิบสี่นาฬิกานะครับแล้วก็ช่วงเย็น สิบเจ็ดโมงสามสิบถึง สี่ทุ่มครับโอ้เปิดสองเวลาเลยนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฮะก็ต้องฝากกด Subscribe ฮะกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งครับผมจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนก่อนใครนะครับเพื่อนๆคนไหนฮะสนใจอยากไปลองชิมอาหารหรือไปดูบรรยากาศทางร้านนะครับอยู่ติดรถไฟฟ้า บี ที เอส สนามเป้าครับถึงปุ๊บลงปั๊บครับติดรถไฟฟ้าเลยครับอันนี้เดินทางสะดวกครับเจอกันคลิปต่อไปครับแล้วพบกันครับว่าผมจะพาไปไหนหรือพาไปทำอะไรวันนี้ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ